เกิดเป็นคำถาม แห่งความข้องใจ เกิดมาเพื่อใคร ต้องเดินไปทางใด อีกกี่คำถาม ออกจากหัวใจ สุขทุกข์ของใคร ไม่มีอะไรแน่นอน
จุดเรา
อาจารย์คะแล้วตอนที่เราดูสภาวะข้างในเนี่ยบางทีเห็นช่องว่างอย่างนี้แต่บางครั้งไอ้ความซ่าๆมันจะจางจางไปเราต้อง สำหรับตัวเองนะคะมันจะต้องหาที่ที่ใหม่ที่ดูก็จะเคลื่อนมาที่ลมได้ไหมคะ
ใช่ ก็คือฐานของสติมัน3 อย่างเนี่ยลมหายใจ
มันเคลื่อนไปเคลื่อนมาได้ไหมคะ
การเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย
คือระหว่างนั้น
ฉะนั้นพอพวกนี้เนี่ยมันซาลงแล้ว
ตบเพิ่ม
เราก็มาหาฐานใหม่
อ๋อคือเคลื่อนไปเคลื่อนมาระหว่างนั่งได้ตลอดเวลาไม่ใช่ต้องจี้อยู่แค่จุดเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่คือช่วงที่ดูเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันเนี่ยจากมากค่อยๆซาไปหาน้อยพอซาไปหาน้อยพอมันไม่มีอะไรดูละแล้วก็หาจุดเนี่ยอย่างเนี่ยไอ้ตรงที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ย
โอเค
ความรู้สึกที่มันกดทับอะค่ะ
แผ่นก้น
อ่า
แผ่นหลังที่เราพิงหรือลมหายใจแต่ก็คือว่าโอ้มันไม่แรงพอเราก็เริ่มตบใหม่ทุบๆอะไรแต่อะไรเนี่ยอย่างเงี้ยทำไปได้เรื่อยๆเลยมัน
ตบเพิ่มค่ะ
ค่ะ
ก็ทำแบบสบายๆแล้วมันขึ้นอยู่ที่ว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าผ้ามันถ้าเนี่ยผ้าเนี่ยโอ้โห
texture
texture ของมันเนี่ยมันแรงอย่างนี้นะ
อืมจะซ่าๆมันเรื่อยๆค่ะ
เนี่ยอย่างนี้เนี่ย มันอร่อยมากเลยมันรู้สึกเนี่ยมันหยาบๆแต่มันสนุกแต่มันอร่อยแล้วมันอยู่กับฐานได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ลูกประคำก็ได้เนี่ยนั่งแล้วลูกประคำก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
นะคะ
อืม
อะไรก็ได้ฉะนั้นในช่วงที่ว่าเจอรี่มันยัง active เนี่ย เราจะต้องมีฐานของสติที่มันแรง
แต่เราเคลื่อนฐานอยู่ได้เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ได้เรื่อยๆ
เพราะเคยเรียนรู้สมัยก่อนที่ทำสมาธิเนี่ยครูบาอาจารย์บางท่านก็จะ ให้จี้อยู่ที่จุดเดียวอะค่ะคือแบบ
ให้นั่ง อ๋อ
จี้อยู่ที่จุดเดียวซึ่งมันทำได้ยากมากคือแบบว่ามันทำได้ยากมาก
อย่างของอาจารย์โกเอนก้าเนี่ยอยู่ตรงนี้3วันเลย
เออมันทำได้ยากมากอ่ะ
3 วันเลยก่อนที่จะเข้าสแกนเข้าวิปัสสนาเนี่ยเขาเรียกสามเหลี่ยมตรงนี้สามเหลี่ยมตรงนี้
ให้โฟกัสเลยอ่ะ
ให้สแกนอยู่ที่ลมหายใจให้ไม่ใช่สแกนนะให้อยู่ที่ลมหายใจ3วันเลยซึ่งมันนานมาก
มันทำได้ยากจริง เพราะว่าถ้าเผื่อหลุดปั๊บเนี่ยเขาจะเหมือนแบบว่าเหมือนต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่
อึดอัด
เขาเหมือนแบบเหมือนขาดตอนไปแล้วการ continue มันจะไม่มีอะไรเงี้ยก็เลยไม่เข้าใจ
ขาดตอนใช่ หรือว่านั่งแล้วโอ้โหมันเมื่อยมันเหน็บกินมันเจ็บ
ก็ต้องให้ทะลุ ก็ต้องให้ทะลุเวทนาไป
ต้องให้ ทะลุอย่าถ้าไม่หมดชั่วโมงโอ้โหตรงนี้อาจารย์ว่ามัน
อย่างนั้น
torturing มากเลยมันทรมานมากเลย แล้วในขณะที่เรากำลังทนอย่างเงี้ยข้างในเต็มไปด้วยเจอรี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เวทนา
เวทนาเต็มเลย
ค่ะ
มันก็ทุรนทุรายแล้ว
เจอรี่เต็มหัวเลย
กระดีดิ้นแล้วเจอรี่ดี
เออบอกโอ๊ยเมื่อไหร่จะเริ่ม
แล้ว
ดิ้นแล้ว
สักทีโอ๊ยเมื่อไหร่กระดิ่งจะดังสักที <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันไม่ใช่ว่าเราจะทะลุไอ้ความเจ็บนั้นได้เพราะมันเป็นเรื่องของพลังงานมันเรื่อง
จริง
anatomy ของเราอะเป็นเรื่อง circulation
เป็นเฉพาะบางคนเขาก็ได้แต่สำหรับตัวนี่ไม่ได้
บางคนได้แต่อาจารย์เชื่อว่ามันน้อย
ค่ะ แบบพี่คงไม่ได้
อาจารย์เชื่อว่าน้อยอ่ะ10 คนนะ2คนน่ะมากที่สุดอีก 8คนน่ะไม่ได้หรอก
อ่า ค่ะใช่ใช่คงจะเป็นแบบนั้น
8คนไม่ได้หรอกนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็เลยบอกว่าคุณจะนั่งเก้าอี้ก็ได้หรือว่าอย่างคันเนี่ยโหอย่างคันเนี่ยโหจะทำยังไงนะมันต้องเกาอะเนาะ
อืม
ใช่ไหมฉะนั้นถ้ามันคันตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็บอกโอเคยกมือในขณะที่เรายกมือเห็นไหมนี่คือการเคลื่อนไหวนี่ก็ยังเป็นฐานกายเนี่ยก็รับรู้รับรู้แล้วก็เกาเนี่ยเกาขณะนั้นมันก็ยังอยู่กับฐาน1ฐาน2พอเกาเสร็จเนี่ยเราก็เอาลงมาวางเราไม่ได้หลุดจากฐานของสติเลยนะ
ค่ะ
ไม่ได้หลุดเลยนะ
อืม
พอเราเกาเสร็จเนี่ยร่างกายก็สบายโหนั่งต่อได้อีกนานเลย
อืม
อย่างนี้มันดีกว่าคือมันเหตุผลมันลงตัวนะ แต่ส่วนมากคนเขาไม่กล้าคิดออกนอกกรอบไงเพราะครูบาอาจารย์พูดมาอย่างนี้เราต้องอย่างนี้ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะเราไม่กล้าคิด
แล้วพอทำไม่ได้มันก็จะท้อใจไป
ใช่ ใช่พอทำไม่ได้ก็ท้อแล้ว
อืม
เหมือน้ดูไม่ขลังเลยค่ะอุ๊ยคันยกมือมาเกาท่า
โอ
movement ไม่ขลังเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออเออเออ
ไม่ค้างหรือว่าเปลี่ยนท่าเนาะเปลี่ยนเดี๋ยวก็พลิกเดี๋ยวก็พลิกเนี่ยอะไรอย่างนี้อีกแล้วคือ
ใช่ เออ อืมอืม
แล้วยิ่งถูกตำหนิต่อหน้าธารกำนัลนี่เสร็จเลย
เนาะ จริงจริง
นะ ขายขี้หน้าเขา
ใช่พอมาฟังอาจารย์พี่ถึงบอกถูกใจถูกจริตมากเพราะว่าในใจคิดอยู่ตลอดว่าเอ๊ะทำไมอ่ะทำไมครูบาอาจารย์สอนนี้ก็ในเมื่อถ้าเผื่อเรามีสติจับ ได้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นฉันจะคันฉันก็เคลื่อนฉันก็รู้ตัวนี่นา
เออ เออ
เห็นไหมคุณก็
ทำไมต้องนั่ง
ฉันก็ไม่ผิดมันก็ไม่เป็น
ยังคิดได้ใช่ไหม
แต่ทำไมต้องให้นั่งเฉยๆ
ความผิดอ่ะ
<laughs> ทำไมต้องไม่ให้ขยับ
เออ มันก็ไม่ได้
ใช
ในเมื่
่
ผิดแหละมันคือ
อถ้าเผื่อขยับแล้วมีสตินี่ไม่เห็นผิดเลย
เนาะ
มันไม่ผิด
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผิดมันคือธรรมชาติอ่ะเออ
มันไม่ผิด มันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติ
เออ
อืม
มากเลยอ่ะ
อืม
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือ ก็ดีว่าดีที่อาจารย์เนี่ยกล้าพูดออกไปมันก็ทำให้คน
มา confirm
มา confirm
จริตของบางคนแบบ
ใช
ตานะคะแบบ
่ใช่
ที่เป็นว่าเออเราก็ทำอย่างนี้
อืม มันต้องมี เดี๋ยวว่าเชื่อว่าหลายคนมีคำถามนี้ไอ้ที่ว่าใช่
เยอะเลย ไอ้เรื่องนั่งแล้วปวดเนี่ยมันทำให้คนมากเลยนะอย่างคนอ้วนเนี่ยจะให้เขานั่งยังไง
อืม
ใช่ไหมจะให้เขาไปนั่งพับเพียบเหรอ นะแล้วคนที่ก็ปวดหัวเข่า
อืม
ใช่หัวเข่า
อืม
ปวดหัวเข่าปวดหลังอ่ะ
อืม
คือคนพวกนี้เนี่ยเขาก็หมดสิทธินะในการจะไปนั่งอย่างนั้นน่ะ
ใช่เหมือนแบบว่าไม่ให้โอกาสเขาเลย
เราไม่ให้โอกาสเขาใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ที่จริงแม้กระทั่งนอนคนพิการอะไรพวกนี้ทำได้ทั้งนั้นนะคนที่อยู่ในรถเข็นน่ะหรือคนตาบอดหรือคนตาบอดนะที่จริงนะถ้ารู้เรื่องนี้นะอริยทรัพย์ล้วนๆเลยเพราะเขาไม่มี distraction ในเรื่อง
อืม
ของภาพไง
ภาษาเขาหายไป
ใช่
ทางหนึ่ง
แล้วก็จะง่ายมากเลยใช่ไหมที่จะอยู่กับความว่าง
อืม
อยู่กับความว่าง นะคะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ก็พยายามแหละที่
ค่ะ
จะนะ
ขอสนับสนุนคำสอนค่ะ
ให้มันสื่อออกไปก็
ค่ะ
แต่ อาจารย์ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะอ้าแขนรับ
ใช่เพราะว่าน่าจะมีคนแบบนี้เยอะคือแบบประเภท
ได้ง่ายกว่า
เอ๊ะทำไมต้องนั่งเฉยๆแล้วก็ถ้าเผื่อมีสติเคลื่อนไปมันก็รู้ตัวนี่นาผิดหรือเปล่าวะ
อ๋อ
แต่ไม่เราไม่มีคน confirm ไงฮะอาจารย์
ไม่มีคน confirm ไม่กล้าคิด
เพราะว่าอ้าวเออผิดเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนที่เขาพอนั่งสมาธิ แล้วเห็นสภาวะแบบมีนิมิตเห็นแสงอะไรส่วนมากเขาก็จะมาพูดกัน
ใช
ใช่ไหม
่แล้วไอ้คนไม่มีก็จะรู้สึก
คือพูดเปรียบเทียบกัน
มันไม่มี
แต่หลายคนส่วนมากนะนั่งแล้วเนี่ยอยู่กับความว่างไง
ใช่เบียนไม่เคยมีนิมิตใดๆเลย
เขาไม่เห็นอะไร เขาไม่เห็นอะไรเขาอยู่กับความว่างจริงๆเขาอยู่กับนิพพานแล้ว
อืม
แต่ว่าเขาคิดว่ามันไม่มีอะไร เขาไม่ได้คิดว่ามันความก้าวหน้าเพราะครูบาอาจารย์ไม่ได้บอก
อืมเขาก็รู้สึก ใช่ค่ะ
แต่พอมีคนบอกว่าเห็นนู่นเห็นนี่เห็นอะไรเนี่ยไปเที่ยวสวรรค์โหพวกนี้จะเด่นกว่า
เออคนนี้ต้องบรรลุธรรมแน่ๆเลยอย่างนั้นต้องเขาเรียกว่าบรรลุธรรมใช่เออ
นี่คือบรรลุนี่คือการเนี่ยคือบรรลุ ฉะนั้นตรงนี้เห็นไหมความเข้าใจผิดมันเยอะมากเลย
อืม เยอะเยอะจริง
เยอะจริงๆ ฉะนั้นต้องมีการเลาะ แบบเยอะ
ๆมันต้องมีมาเผยให้เห็นบ้างว่าคนไอ้ที่มันไม่เห็นนิมิต
<laughs> ต้องเลาะ
นั่นแหละเขาแบบ
มันก็คือแบบว่ามัน
เขาบรรลุธรรมอยู่แล้วเขาเออเขาถึงเป้าหมายอยู่แล้ว
ก็ใช่เหมือนกันไม่ใช่ไม่ใช่นะ เออ
ถ้าเราทำถูกหลักการของสติปัฏฐานนะส่วนมากจะเข้าสู่ความว่างคือเข้าสู่ความสงบนั่นแหละ
โดยทันทีทันใด
แต่ว่าตะกี้ก็มีเย็นๆด้วยนะคะอาจารย์รู้สึกมันดื่มด่ำแบบ
อืมใช่ค่ะ
มัน
เย็น
มันต้องมีค่ะ
ดื่มด่ำ มันแบบ
ใช่
เออมัน
แม้กระทั่งแป๊บเดียวเนี่ยอย่างพระเจ้าบอกว่า
อาจารย์บอกอร่อยอาจารย์บอกอร่อยแต่ว่าเราจะ
จะรู้สึก
คำที่ผุดออกมาคือดื่มด่ำอะแบบ
ชุ่มชื่น
ดื่มด่ำ
เออมันแบบ บอกไม่ถูก
ปีตินั่นแหละ
ใช่ค่ะมันเหมือนกัน
เออมันปิติใช่ไหมคะ
ปีติเป็นปีติดื่มด่ำ
มันจะฉ่ำใจอะค่ะ
เอ
มันจะฉ่ำใจ
ลงตัวชุ่มชื้น
อ
เออเออเออ
มันเต็มเปี่ยมด้วยใช่ไหมคือมันเต็มอ่ะ
อืม
มันเต็ม
ไม่ทราบเต็มเปล่าคะอาจารย์แต่ว่ารู้สึกว่า มันคลุกคลีอยู่ตรงนั้นได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็มีมา
แน่นอน
ปะทะอีก <laughs> แล้วก็เข้ามาอีกแล้ว
เดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวเจอรี่ก็เข้ามา
ออกไป ไล่มันออกไป
พอกลับบ้านเดี๋ยวพอกลับบ้านไปเจอเจอรี่มันก็หายไปแต่ตรงนี้ไงถึงต้องฝึกไง
อืม ค่ะ
ฉะนั้นแค่เนี้ยนะกลับมาสู่เรื่องก่อนอวิชชาเนี่ยหัดมองชีวิตเนี่ยอย่างท้าทายในแง่ที่ว่า มาหาประสบการณ์ มาหาประสบการณ์มาทำข้อสอบฉะนั้นจริตของแต่ละคนนั่นแหละก็คือ soul plan ของเรา
ไม่เหมือน เพราะว่า ข้อสอบของเรามันไม่เหมือนกันทุกคนในโลกนี้
ใช
โอ้ไม่เหมือ่น
มัน unique มันเฉพาะ
มัน unique มากแล้วข้อสอบมักไม่ค่อยรั่วเท่าไหร่บางทีโอ้โห มันมาแบบเนาะตั้งตัวไม่ติด
มาไม่ทัน อาชี
แล้วโอ้โหมาในรูปนี้ได้ด้วยเหรอโอเค หัดยิ้มอย่างโมนาลิซาแบบรู้ทัน
ข้อสอบมาแล้วข้อสอบมาแล้ว <laughs> เออ
ค่ะ
เนี่ยพอเรารู้ว่าข้อสอบมาแล้วเราก็ยิ้มรับก่อน
อืม
พอเรายิ้มรับนะคนที่ต้องการปะทะกับเราแบบต้องการให้เราเจ็บเนี่ยเรา neutralize ไอ้ negative force ของเขาได้เลย เข้าใจไหม
อืมอืม
มันจะไม่มีผลกับเราเลย
อืม
แล้วเขานั่นแหละจะหงุดหงิด
เขาก็บางครั้งไม่รู้ตัวค่ะ
ฉัน เขาไม่รู้หรอก
อย่างตาเนี่ยบอกได้เลยว่าเหมือนคุณแม่เนี่ยมาเป็นแบบบททดสอบตรงๆเลยคือตรงๆเลย
เห็นไหมคนในบ้าน
ตรงๆเลยค่ะคือพูดอะไรเขาก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าไอ้คำพูดเขาคำนั้นมัน
พ่อ มันเสียบเรามากเออ
เจ็บ
โอ้ยทำไมแม่พูดอย่างนี้
มันเสียบใจเรามาก อืม
<laughs> บอกเขาไปพาเข้าธรรมะอะไรก็แล้วแต่ก็กลับออกมาเหมือนเดิม
โอ้โห ใช่ เรื่องแม่เนี่ยนะโอ้โหที่จริงอาจารย์ฟังแบบเรื่องราวเนี่ยที่แม่เนี่ยแหละเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย
บททดสอบจริงๆเลย
ใน ข้อทดสอบที่ใหญ่
ข้อสอบ
อืม
ที่มันดุเดือดที่มันดุเดือดมีเยอะเลย
ตอนนี้ก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะอาจารย์คืออยู่ห่างๆกัน <laughs> ถ้าเผื่อยิ่ง
ดีค่ะ
ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันใช่ไหม
ใกล้ยิ่งปะทะ ไม่ค่ะตอนนี้เขาอยู่กับน้องชาย